ที่แล้วก็พูดถึงเขาจะมีการประกวดนางงามเวทีเรียกว่า Mrs.
มิสซิส
มิสซิสก็คือผู้หญิงที่แต่งงานแล้วถูกไหม
Universe
อ๋อโอเค
คือเอาผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว
มาประกวดกัน
ทุกปีก็ปกติอ่ะเขาก็จะมีตัวแทนจากประเทศไทยไปประกวดเมืองนอก
จริงๆก็มีมานานนะแม่มากกี้เคยได้
มีมานานแล้วเหรอ เฮ้ยจริงเหรอ
แม่มากกี้ราศีเคยได้
ถู ก
อ๋อนี่เพิ่งได้ยินข่าวเนี่ย
มิสซิสยูนิเวิร์ส
แต่ประเด็นปีนี้ที่พูดถึงก็เพราะว่าตัวแทนประเทศไทยนี่นะ
ทำไม
ครับ
เขาใส่ชุดเจดีทอง
โอเค
อ๋อชุดนี้ฮือฮามากนะ
ใช่
ที่เคยเป็นข่าว
นี่
นี่ในรูปนี่
โซเชียลถล่มทลายนี่
คือพอคนเห็นปุ๊บก็เลยว่านี่หวดข้าวเหนียวหรือเปล่าตอนแรก
ไม่อันนี้ที่คนกังวลคือแล้วคุณจะว่ายังไง
ค่ะ ถูกต้อง
คุณจะว่ายังไงให้สวยใช่ไหม
แล้วมันดูตรงดูตันไปหมดพอภาพนี้ออกมาก็ถูกแชร์กันไปเยอะมาก
ครับ
คนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าชุดนี้มันเหมือนเอาเจดีมาใส่มันเป็นตัวแทนของประเทศวัฒนธรรมประเทศหรือเปล่า
แล้วก็มันมีเรื่องเกี่ยวกับศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
เธอจะขึ้นทำไม
ฮะ
จะขึ้นทำไม
คืออยากจะให้สนุกเหมือนเมื่อวาน
เล่าให้ฟังเฉยๆก็ได้
คืออะไรนะ
อยากจะให้สนุกแบบเยอะๆเหมือนเมื่อวานนี้เลย
คือถ้าสนุกแบบเมื่อวานนี้เราอยู่อีกคน
สอง
เสียงดังได้ไงแต่วันนี้อยู่อีกคน
สาม
เบานิดนึง
โอเค ของขึ้นไง
เอาขึ้น
นึกว่าจะให้ไปก่อนจะได้สนุกขึ้น
อยู่ตรงนี้แหละ
อย่างใจเย็นมันก็เลยมีเรื่องราวเกี่ยวกับความละเอียดอ่อน
จ้
ครับผม
นะครับผมมันก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วก็โด่งดังเลย
า
โด่งดังเลย
สำหรับชุดนี้นะฮะแล้วก็การประกวดด้วย
ที่สำคัญก็ทำให้ใครหลายๆคนรู้จักการประกวด Mrs. Universe มาก
Universe
ถูกต้องถูกต้อง
ขึ้นด้วยนะครับผมวันนี้มาวันนี้ไม่ได้เอาชุดนี้มาโชว์แล้ว
พอชุดนี้ถูกเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนแล้วเพื่อความเหมาะสมให้มากกว่าเดิม
เป็นชุดใหม่ที่ไฉไลกว่าเดิมอยากรู้ไหมคะพี่น็อตค่ะพี่
จริงเหรอ
อยากรู้อยาก
เชาๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อยาก
เห็น
วันนี้เธอมาอยู่ตรงนี้แล้ว
เอามา
ใครอ่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณยุ้ยตัวแทนมิสซิสยูนิเวิร์สไทยแล
โอเค
นด์ ด้วยค่ะโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะคะ
สุดยอด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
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 ค่ะเชิญตรง
ค่ะ
ครับพี่ยุ้ย
กลาง
สวัสดี
เชิญครับ
เลยนะคะ
ค่
เชิญครับเชิญ
คุณยุ้ย
ะ
ครับ
นี่คือ
ค่ะ
Mrs.
Universe
Universe Thailand
ไทยแลนด์
Thailand
ใช่ค่ะ
ตัวแทนคนไทยในประเทศปีนี้เลย 2016 นะครับ
ตัวแทนจากประเทศไทย ใช่
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยครับต้องถามก่อนชุดนี้มีชื่อว่าอะไรครับ
ชุดนี้นะคะมีชื่อว่าตะเพียนทองครรลองไทยค่ะ
อ๋อ
ตะเพียนทองครรลองไทย
ตะเพียนทองครรลองไทย
นะครับผมซึ่งเป็นชุดที่เปลี่ยนมาจากเป็นชุดเจดีย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มาสรุปที่ชุดนี้
ชุดนี้ค่ะ เพราะว่าชุดนี้นะคะสื่อถึงวัฒนธรรมไทยนะคะ ซึ่งคนชาวไทยเนี่ยก็ประกอบอาชีพเกษตรกรรมกันเยอะ
ถูกต้อง
ครับ
ผลิตข้าวยุ้ยก็เอาข้าวไป
ครับ
นี่ข้าวอยู่ข้าง
ด้วย
นี่ไงข้างบนข้าว
บน
เอาไปสู่
ประเทศไทยไง รวงข้าว
ครับ
ใช่ค่ะ เอาไปสู่เวทีโลกระดับโลกเลยทีเดียว
นะครับผม ให้เขาได้ทราบกัน
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อันที่สองนะคะเห็นปลาตะเพียนไหมคะ
เห็น
นี่ไง
พี่น็อต
อ่าฮะ
ครับเห็นครับ
ห้อยอยู่ตรงนี้ไงปลาตะเพียนนี่
ปลาตะเพียนนี้นะคะก็สื่อถึงหัตถกรรมฝีมือของคนไทยนั่นเองค่ะ
ครับ โอเค
เวลาชาวต่างชาติมาก็จะซื้อปลาตะเพียนทองเนี่ย เอาไปเป็นของขวัญนั่นเองค่ะ
โอเค เพราะฉะนั้นแล้วชุดนี้ก็จะแสดงถึงความเป็นไทยอย่างชัดเจน
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกษตรกรรมนะ แล้วก็รวมถึงนะฮะงานพื้นบ้านที่เราเนี่ยขึ้นชื่อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะในโลกของเราด้วย
อืม
ค่ะ
นะครับเป็นการรวบรวมสวยมาก
แล้วนี่ นี่คือหางปลาไหมครับข้างล่างเนี่ย
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะก็คือหางปลานั่นเองค่ะ
อ๋อ
ปลาตะเพียนเนาะ
และ ปลาตะเพียนค่ะ
ครับผม
ส่วนผ้าที่เอามาทำเนี่ยก็เป็นผ้าลายไทย
ฮะ
อ๋อ
ซึ่งถ้าเกิดชาวต่างชาติเห็นปุ๊บเนี่ยต้องรู้แน่นอนว่ามาจากเมืองไทยนั่นเอืง
อ ม
ผ้าเราก็มีเอกลักษณ์ของเรา
นี่
ค่ะ
เอง
ถูก
เพราะ
เนาะ
ใช่
ต้อง
ว่าตอนแรกชุดที่มาใส่ตอนแรกคือชุดอะไรนะคะเจดี
ค่ะ
เจดี
ทอง
เจดี
ทอง
ใช่ค่ะ
ทอง
มันก็จะดูตันๆเนาะมันก็จะไม่ได้เปิดหน้าอกหน้าใจโชว์สรีระของเราได้เต็มที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่มั่นใจขึ้นไหมคะ
ตอนนี้มั่นใจขึ้นค่ะ
อืม
ชุดนั้นเวลาคุณยุ้ยใส่แล้วรู้สึกไง
คือ อยากรู้อะ
จริงๆแล้วชุดนั้นนะเวลาใส่รู้สึก happy มาก เพราะว่าชุดนี้ทำมาให้ยุ้ยใส่
เออ
เรารู้สึกภูมิใจเพราะว่าขอบอกเลยว่าทีมงานนะคะทำถึง 5-6 เดือนนะคะ
โอ้โหกว่าจะได้ชุดเจดีทองเนี่ยเหรอครับเออ
ใช่ค่ะเพราะดูด้านหลังนะคะ รายละเอียด มันหล่อแล้วก็ใช้ เรียกว่างานฝีมือมากเลยทีเดียว
ครับผม
หนักไหมคุณยุ้ย
ค่ะ หนักมากค่ะบอกตามตรง เพราะว่า
เออ
ไหนจะตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงหัวอีกแล้วก็ไหนข้างล่างอีกนะคะ
เพราะว่าตอนเดินนี่ก็ต้องเดินแบบตัวแข็งทื่อเลยอะเนาะเพราะตอน present มันก็จะยากหน่อยนะคุณเนาะ
ใช่ไงเพราะว่า ชฎาที่ใส่ก็น่าจะหนักอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายทำไมถึงยอมเปลี่ยนนะครับจากชุดที่
นะครับ
ก็
เราน่าจะเป็นความภาคภูมิใจของเราเอง
จริงๆแล้วที่ยอมเปลี่ยนนะคะ เพราะว่ายุ้ยเป็นคนที่เปิดใจค่ะ แล้ว
อืม
อืม
ก็ยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นและล่าสุดนะคะ
ครับ
ก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเชิญเข้าไปค่ะ
ครับ
ไปพูด
อืม
พูดคุยใช่ค่ะ
คุย
อ๋อนึกว่าไปปรับทัศนคตินะครับผม
ไม่ใช่ค่ะไปพูดคุยเฉยๆ
พูดคุยเฉย
<laughs> ไปพูดคุยแล้วก็มีการแถลงข่าวเพื่อ
นะครับ
ครับ
การเปลี่ยนชุดค่ะ
โอเค
อืม
แต่เขาบอกว่าทีมดีไซเนอร์คือทีมเดียวกับชุดแรก
ใช่ค่ะ ก็เป็นทีมน้องไกด์นั่นเองค่ะต่อเติมฝันแล้วก็คุณชัชวาลค่ะ
ครับผม อ๋อ
เพราะว่าเขาบอกว่าทีมดีไซเนอร์นะพี่น้องพี่ชาวคุณผู้ชมนะเขาบอกว่าน่ารักมากเราฟังความคิดเห็นของประชาชน
อืม อืม
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็ไม่มีหือมีอือบอกว่าให้เปลี่ยนก็โอเคจะออกแบบใหม่ให้
แล้วพอเปลี่ยนเป็นไงครับความคิดเห็นชาวโซเชียลของเราเ
ใช่ค่ะ
เขาว่าไงบ้าง
ขาว่าไงกันบ้างครับ
ตอนนี้นะคะก็กระแสตอบรับกลับมาเรียกได้ว่าพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวค่ะ
ชื่นชมกันเนาะเออชื่นชมว่าอันนี้เหมาะสม
แล้ว
เพราะว่าตอนเดินเนี่ยคุณยุ้ยจริงๆเขาไม่ได้เดินมือเปล่ามือธรรมดานะ
ใช่ค่ะ
มี
อ่ะ
เขาถือปลาตะเพียนด้วยใช่ไหม
อะไรฮะ
อ๋อนี่ไงในรูปใช่ไหม
ใช่ค่ะปลาตะเพียนค่ะมี
นี่ไงนี่เออ
ครับผม แม่
รูปเล่นนิดนึงค่ะ
นี่
เออ
นะครับถ้าอีกมือว่างถืออาหารปลาตะเพียนด้วยก็ได้นะครับเพื่อป้อนให้เขาทานนะครับผม
<laughs> ค่ะ
พูดถึงการประกวด
<laughs>
Miss This Universe กันบ้างดีกว่าครับคุณยุ้ยครับคุณยุ้ยมาร่วมเข้าประกวดได้อย่างไรครับ
ค่ะ ก็ตอนแรกนะคะก็ทาบทามกับผู้ที่มีลายเส้นของเมืองไทย ซึ่ง เวทีนี้ก็เขาจะแบ่งเป็นโซนค่ะ สมมุติว่าเวทีฝรั่งก็จะให้โซนฝรั่งถือ
ครับ อืม
แล้วก็อันนี้ของคนไทยก็จะให้คนไทยถือลายเส้น แล้วก็ส่งไปประกวดนะคะยุ้ยก็
ครับ
อือฮึ
ตกลงค่ะที่อยากจะไป เพราะว่า ชอบ
เขาคัดเลือกยังไงก่อนนี้อยากรู้เออ
มีแมวมองนี่เหรอพี่ยุ้ยมีแมวมองเหรอ
อ๋อไอ
ไปประกวดเวทีตอนไหนไม่รู้เรื่องเลย
เออ
ใช่
เออ
ให้แม่ไปประกวดบ้าง
อ๋อ
ครับผม
ดูจากสารรูปลูกแล้ว
คุณก็
ทำไมครับ
พี่เชาก็เอานี่คุณยุ้ยเขายังโอเค
เออ
แม่เราอาจจะต้องการการพักผ่อนแล้วไง
เออ แม่พี่ยังสวยอยู่เลย
เอางั้นไปประกวดปีหน้า
อ่ะยังไง
ครับ ยังไงต้องเตรียมตัวยังไงเออไปประกวดยังไง
ถ้าสมมติอยากไปประกวดทำไงเตรียมตัวไง
อยากไปประกวดนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็ต้องมีคุณสมบัติคือมีสามีแล้วต้องมีบุตรด้วย
ต้องมีบุตรด้วยแล้ว
โอ้มีลูก
ใช่ค่ะ ต้องมีบุตรด้วย
อ่าแม่คุณผ่านเกณฑ์
อ่ะเอาข้อ
ครับผม
เออ
แรกผ่านละ
อ่ะผ่านแล้ว
อ่า
ข้อสอง
แล้วไงครับ
ข้อที่สองนะคะ ต้องมีการศึกษา
อ่า
เออ
ได้แม่มี
การศึกษา
แม่ผมมีการศึกษาครับผม
มีไหมมีการศึกษานะโอเค
สาม
ข้อสามนะคะ ก็ต้องสามารถสปอนเซอร์ตัวเองได้
ออกเงินเ
อ๋
อ๋อ
อง
อโอเค
อันเนี้ย แม่ผมทำไม่ได้
ก็ลูกก็สปอนสิลูกก็สปอนไง
พูดเลยว่าเวทีนี้คือต้องมีเงินของตัวเองด้วยอ่ะ
เออ
ใช่แล้วก็
ไอ้สปอนเซอร์ตัวเองนี่มันต้องค่าชุดเนี่ยเราจ่ายไหม
ข้อ
มันเยอะไหมฮะคุณยุ้ย
ก็ใช่ค่ะ ก็คือบางครั้งเนี่ยคือเวทีเนี้ยคือ Mrs. Universe ของ Thailand เนี่ยเนื่องจากไม่ได้จัดการประกวด
ครับ
เพราะว่าสปอนเซอร์ยังไม่เข้าม
อืม อ๋อยังเข้าไม่
อ๋
า เพราะ
ถึง
อ
ฉะนั้นคนที่เข้าไปประกวดเนี่ยก็จะต้องมีbudget ที่สามารถสปอนเซอร์ตัวเองและทีมงานได้ด้วย
อ่า อ๋อต้องมีตังค์ด้วยเนาะ
อืม
ใช่ แล้วก็ข้อที่ 4 นะคะ ก็ต้องสามารถพูดภาษาอังกฤษได้
โอเค
อ๋อนี่สำคัญเพราะเราต้องเป็นตัวแทนของประเทศไทยเนอะ
นี่แหละ
ใช่ค่ะ
สปอนเซอร์ตัวเองหนักมากถึงขนาด
อืม
up หน้าใหม่เลยทำหน้าอกทำจมูกทำตาร้อยไหมยกหน้ากระชากหนังหน้าใหม่หมด
<laughs> เออใช่ใช่ อุ๊ย รู้จริง
โหสุด
เลย
อ่ะรู้จริงรู้จริง
ยอด
เออ
โหนี่จะเป็น Iron Girl อยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ ทำทุกอย่างใหม่ยกเครื่องใหม่เลยเหรอฮะ
ครับผม
ก็การประกวดครั้งนี้นะคะยุ้ยก็ต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลบางมดนะคะที่แปลงร่างให้ยุ้ยสวย
ครับ
หนับหนุนเราเลยเหรอ
ขึ้นนั่นเอง ก็
แฟนของคุณยุ้ยนี่เป็นชาว
เยอรมันค่ะ
เยอรมัน
ค่ะ
เขาไม่
อืม
เออ
ว่าเหรอคุณยุ้ยแบบไป up มาหมดใหม่หมดเลยอ่ะ
หรือว่าเขาชอบอยู่แล้ว
happy สิแฟนสวยขึ้น
เขาเข้าไปดูด้วยค่ะ
ออกไปดูแลด้วย
ตอนอัพ
ใช่ค่ะก็คือยุ้ยทำทุกอย่างนะคะหน้าอกตาจมูก
ฮะ
พร้อมกันเลยเพื่อไปเวทีนี้โดยเฉพาะเลย
ทีเดียวเลย โอ้โห ลงทุนนะฮะนี่ยอมเจ็บทั้งร่างเลยนะ
ค่ะ
เราประกวดการแข่งขันเราแข่งกับใครบ้างครับ
เราแข่งกับตอนนี้นะคะมีผู้เข้าประกวดประมาณ
ประเทศไหนบ้าง
28 ประเทศแล้วค่ะก็ทั่วโลกนะคะส่งเข้ามายุ้ยก็เปิดใจค่ะเพราะว่าการที่เราจะเป็น
ครับ
The Best เนี่ยเราจะต้องปรับปรุงตัวเองตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นหน้าตาความสามารถ
ครับ อือฮึ
นี่ก่อนมาก็ยังซ้อมเต้นอยู่ค่ะเพื่อที่จะไปเวทีนี้ค่ะ
อ๋อ
โอ
<laughs> รีบมากเลย
้ โอ
พร้อม้แค่ไหนสำหรับเวทีการประกวดครั้งนี้ครับคุณยุ้ย
ขอบอกตรงๆนะคะว่าตอนนี้นะคะยุ้ยพร้อมนะคะยุ้ยสามารถมีศักยภาพนะคะที่จะไปประกวดแล้วก็ทั้งทีมงานยุ้ย
อืม
และรวมถึงผู้จัดการทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้มีการเตรียมการไม่ว่าจะเป็นเรื่องชุดเครื่องประดับนะคะ ความละเอียดอ่อนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็รวมไปถึงความสามารถด้วย
พิเศษที่จะไป
ใช่
อืม
โชว์
ค่ะ
ขอให้คว้ามงกุฎกลับมานะคุณ
เนอะ
ค่ะ
ยุ้ยนะ
สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยหน่อย
ใน อดีตคนไทยเคยได้รางวัลนี้ในระดับโลกหรือยังฮะ
ยังค่ะ
ยังเลยเหรอ
ขอให้ยุ้ยได้คนแรกนะ
เออขอให้คุณยุ้ยได้คนแรกนะ
ไปประกวดที่ประเทศอะไรคุณยุ้ย
สาธุ
ไปที่ไหนอะไปที่ไหน
ขอให้คุณยุ้ยได้คนแรกเพราะคุณยุ้ยสวย
คุณยุ้ย
อืม
เออ
ประเทศอะไรอ่ะ
ไปประเทศจีนค่ะเมืองกวางโจวค่ะว่า
โอ้นี่คนจีนเขาชอบเรือ
โอเคเมื่อไหร่
ค่ะ
ล่มไทยมา
ครับไปประกวดเมื่อไหร่ฮะ
วันที่ 29 กันยาเอ้ย29 สิงหาคมถึงวันที่ 4 กันยายนค่ะ
ก็เกือบเดือน
แล้วมีการโหวตเชียร์ทางแบบว่าโซเชียลไหม
ใกล้แล้วเนอะใกล้แล้วเนอะ เออจะช่วยเชียร์ยังไงได้บ้างอืม
เออช่วยเชียร์ยังไงถ้าคนไทยอยากเชียร์คุณยุ้ยอ่ะ
ก็ตอนนี้นะคะก็มีทีมงานยุ้ยก็จะส่งรูปทยอยส่งกิจกรรมมาที่เมืองไทยส่งภาพมาที่เมืองไทยในระหว่างที่ทำกิจกรรมอยู่ค่ะ
โอเค
เขาตัดสินจากอะไรตำแหน่งนี้คือกรรมการที่นู่นตัดสินเลยใช่ไหม
ตำแหน่ง เขายุ้ยคิดว่าต้องตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนอย่างเช่นโปรไฟล์แล้วก็รูปร่างหน้าตาความสวยความ
อืม
ตอบการตอบคำถามด้วย
คือ
ตอนนี้ความสวยเรา
อ๋อ
ไม่มีการโหวตไม่มีการโหวตคือกรรมการเป็นคนตัดสิน
ผ่านแล้วอ่ะ
กรรมการ12คน
12 คนเป็นคนตัดสิน
และโดยเฉพาะเรื่องความรวยนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
ครับ
คุณยุ้ยเป็นคนชอบรถสปอร์ต
อ๋อใช่ค่ะ
โดยส่วนตัวซุปเปอร์
ซุปเปอร์คาร์
ซูเปอร์คาร์
คาร์
เมื่อกี้เขาขับมาเนี่ย ใช่ไหมคะ
นี่ไง
มีกี่คันนะคุณยุ้ยครับ
นี่
ก็ตอนนี้ยุ้ยเป็น hobby ของยุ้ยนะคะสะสมรถก็
ฮะ
ครับ
ยุ้ยเล่นทุกแนวเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสปอร์ตรถโบราณ
ครับ
แล้วก็วันๆก็จะชอบดูแลรถค่ะแล้วยุ้ยเป็นคนที่ชอบรักรถมาก
คามาโร่มีด้วย
ใช่ค่ะเม
โหชอบมากืเลย
่อวานก็ไปประกวดรถโบราณได้รับรางวัลมาด้วย
อ๋อ
มีกี่คันครับทั้งหมด
ตอนนี้9คันค่ะ
คุณยุ้ยทำอาชีพอะไรอะ
ธรรมดาไหมล่ะ
คุณยุ้ยทำอาชีพอะไรอะ
ทำอาชีพเกี่ยวอะไร
อ๋อตอนนี้นะคะยุ้ยก็ทำอาชีพอสังหาริมทรัพย์นะคะแล้วก็บริหารพอร์ตหุ้นของตัวเองค่ะซึ่งเป็นเกี่ยวกับ
อ๋อ
พอร์ตหุ้นที่เมืองไทยแล้วยุ้ยก็ทำรายการไฮโซซอกแซก
อ๋อโอเค
ผมมีรายการ
อ่
อ๋อมีรายกา
ด้วย
าเป็นดาราใช่
รทีวีด้วย
ไม่
ค่ะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ธรรมดาไม่ธรรมดา
แล้วก็ถ่ายละครด้วย
โปรไฟล์แน่น
โอ้มี
โอ
ถ่ายละครด้วย
ละคร
แล้วก็มีถ่ายโฆษณาด้วย
้
โอ้โห
โอเค
อ่
คุณ
โอเค
า
ยุ้ยฮะประตูอยู่ด้านนู้นครับผม
จะเชิญไปไหนแล้ว
<laughs>
จริงๆไม่ต้องประกวดก็ได้นะ
ใช่
ทำไม
ก็ไปตามห้างก็ซื้อมงให้ตัวเองกลับบ้านก็พอละ
ไม่ใช่ ประกวดดีแล้วแสดงความสามารถของผู้หญิงไทยไง
เออ
โอเค
หมายว่ามีความสามารถเป็นชื่อเป็นเสียงชาติ
หรือไม่ก็จัดตั้ง มีซุปเปอร์คาร์แล้วก็ให้กรรมการให้เราได้จบๆไป
อันนั้นน่ะ
คุณจะขอทำไมเนี่ย
ไม่อันนั้นน่ะทำเมื่อไหร่ก็ทำได้แต่เขาอยากประกวดให้มันเป็นเรื่องเป็นราว
ใช่ค่ะ
ขอให้คุณยุ้ยได้กลับมาเป็นคนแรกของคนไทย
ขอให้ได้ครับ
ค่ะ
โอ
โอ
ขอบคุณ
เคครับ
เคครับวันนี้ขอบคุณ
นะวันนี้ค่ะขอบคุณคุณยุ้ยค่
ค่ะ
มากครับคุณยุ้ยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
ะ
เอาละครับผมก่อนเบรกนี้นะฮะต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมสำหรับ Go Herb ครับครีมสมุนไพร